วันนี้ฉันจะกินจี่แมลงช็อตแม่ม
อะไร
เอาละ เอาละเว้ยท่านผู้ชมโอ้ไม่ไม่อ้า
โอ้นี่มันอะไรโอ้ปืนตะปูโอ้ไอแมวข่อยใจเย็นนะ
ไม่สนเว้ย แอมแอมในที่สุดเราก็กลับมาสู่ อี พี ที่แปดแล้วนะครับ กูจะเรียนทำไมโอเคมากลับสู่ อี พี ที่แปดนะครับหลังจากที่ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยเราหาวิธีทางออกจากอู่ซ่อมรถกับไอ้หมอนั่นที่มันหลอกลวงเราใน อี พี ที่หกมันบอกว่าจะพาเราออกไปข้างนอกถ้าซ่อมรถเสร็จแต่ปรากฏว่ามันโกหกเราแล้วเราก็ต้องมาสวมหมวกบาบอนี่ด้วยแล้วก็ต้องหาทางออกอีกต่างหากซึ่งใน อี พี ที่แปด อี พี นี้ผมสัญญาว่าผมจะหาทางออกให้ท่านผู้ชมให้ได้ กูเป็นไรวะเนี่ยโอเคโอเคกูตั้งสติแล้วโอเคเราจะมาเปลี่ยนหมวกกันนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากเรามีคะแนนคะแนนถึงสี่ร้อยกันเลยนะครับนะโอเควันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นนี่ หมวกกล้วยสุดเจ๋ง เจ๊กเจ๊ก นี่แหละเจ๋งเลยหมวกกล้วยหมวกแห่งอิสรภาพเฮ้ยแมวข่อยจงเจริญแกมองหน้าฉันเหรอแกมองหน้าฉันเหรอฮะไอคนดูแกมองหน้าฉันอย่างนั้นเหรออะไรกูต้องการอะไรอ่ะโอเคซึ่งในวันนี้นะครับนะเราจะมาหาทางออกกันแล้วก็มาทำอะไรใหม่ๆด้วยอย่างเช่นอ่าอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะเช่นเราลองเอาอันเนี้ยนี่ ที่ช็อตไฟฟ้าเนี่ยไปช็อตใส่ไอ้แมลงนั่นดูไหมจะเป็นยังไงเออไปดูกันเฮ้ยไอ้แมลงงอกแกมานี่ดิ เฮ้ยจะมา กูจับนิดเดียวแม่งก็แตกแล้วปะโถเอาล่ะงั้นเอาไอ้หมอนี่มานี่ดิ
โอ้จะทำอะไรฉันน่ะ
ฉันจะทอดเกียมแกอะ ทำไมมันอ่อนแอจังเลยวะเนี่ยไอ้พวกนี้อ่ะท่านผู้ชมงั้นเอาไอ้หมอนี่มานี่ดิมานี่อาจิ๊บวันนี้ฉันจะกินจี่แมลงช็อตแม่มนี่ช็อต เสียงอะไรตะกี้มีใครมากวนสัญญาณอะไรสักอย่างโทษทีนะ เราถึงไหนกันแล้วนะพวก
โอ้ตะกี้ถึงที่แกช็อตฉันยังไงเล่าแกพยายามจะเอาฉันไปจี่ย่างกินน่ะ
<laughs> ใช่แล้วช็อตแบก
แกต้องการอะไรแกต้องการอะไร
ฉันไม่ต้องการหรอกฉันแค่ต้องการอยากรู้ว่าถ้าช็อตใส่แกจะเป็นยังไง โอเค มันตัวแตกเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วถ้าสมมติเราเราเอานี่ไปช็อตกับนกจะเป็นยังไงวะเฮ้ยเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาที่จะช็อตไอ้นกพิราบแล้ว นิ่งๆนะพวกนะ จะเป็นยังไง
อะไร อะไร
เอาละ
โอ้ อะไร
เอ้าแกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
เอ้ยรู้สึกอะไรยังไงไม่รู้สึกอะไรเลย
เอ้าเครื่องไฟฟ้ามันมันช็อตแล้วไม่เจ็บหรอหรือว่ามันเครื่องไฟฟ้าปลอมมา มันก็ช็อตตัวนี้หว่าชิบหายเฮ้ยไอ้นกพิราบทำไมแกไม่รู้สึกอะไรเลยวะอย่างนี้ต้องจุดอ่อนมันเอาละ เอาละช็อต เป็นไงเป็นไง
โอ้โอ้เสียวดีโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
อะไรวะช็อตพวกนกไม่ได้เหรอโอ้เซ็งเป็ดเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมที่ผมอยากลองมานานนะครับนะผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติไอ้แมลงพวกนี้นะครับถ้าผมสับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูดิดูดูมันมันพลิกท้องแล้วว่ะมานี่ดิอ่ะแกอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันไปเอาเพื่อนแกมาด้วย
โอ้อะไรวะเนี่ยแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เอาล่ะรวบรวมเพื่อนมันนะครับนะมานี่ดิอ่ะสองตัวแล้วอยู่เป็นเพื่อนกันนะอ่ะอ่า
โอ้เจ้าฉันไปไหนช่วยด้วยมีคนลักพาตัวฉัน
เอาแกมาวางไว้กับเพื่อนเฉยๆหรอกอ่ะโอเคเตรียมตัวขึ้นเขียง
โอ้แกจะทำอะไรเราเนี่ยแกจะทำอะไรเรา
<laughs> ฉันจะทำนี้ต่างหาก
โอ้ไม่มันจะสับเราทั้งเป็นมันจะสับเราทั้ง
เป็นขอโทษนะพวกแกก่อนเลย
ไม่
โอ้ เละเลยท่านผู้ชม
โอ้ปล่อยพวกเราไปเถอะนะฉันขอร้องละปล่อยพวกเราไปปล่อยแอะ เฮ้ยพวกฉันขอร้องเลยฉันมีลูกมีเมีย
กูไม่สน <laughs> แมวข่อยฆาตกรอ่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับจับเจ้านกพิราบมานี่ดี
อ๋อแกจะทำอะไรฉันเนี่ยแกจะทำอะไรฉัน
ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่งถ้าสมมติตัวแกโดนระเบิดจะเกิดอ่ะอ้าวแม่งไปไหนวะมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่อ่ะดูดิเป็นไง โอ้ มันไม่เป็นไรวะท่านผู้ชมไอ้นกพิราบงั้นแกมานี่
โอ้แกจะทำฉันอะไรเนี่ยแกจะทำฉันทำไมฉันทำอะไรให้แก
ฉันเบื่อโลกนะฉันหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้
ก็ดันมันเรื่องของแกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ไม่มันเกี่ยวกับแกด้วย
โอ้ไอ้บ้านี่
ฉันจะจับแกเอาวางไว้แบบนี้เลย
โอ้ไอ้บ้ามันจะจับนกพิราบมาโดนรถชนเลยไงวะเนี่ย
เอาล่ะแกอยู่ตรงนี้
โอ้ไม่นะไม่
ดูดิมันจะเป็นยังไง ดูดิจะเป็นยังไงเสียบสตาร์ทปั๊บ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 เอาละเว้ยเอาละเว้ยท่านผู้ชม
โอ้ไม่ไม่
ดูสิจะเป็นยังไง ฮะเอากล้องมาเลยนะครับถ่ายไว้นะครับนะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ใต้ท้องรถนะครับท่านผู้ชมดูดิมันสีมองเทงอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเลื่อนเลื่อนรถออกยังไงวะ เลื่อนไม่ได้ว่ะแล้วท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างนะครับนะอีกอย่างที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะก็คือปืนยิงตะปู ใช้ยังไงวะ นี่เอ้าเจ๋งว่ะนะครับอุ้ยมีเป้าด้วยไหนลองยิงดูดิเป้าปิ้ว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  โคตรเจ๋งเอาล่ะต้องเปิดศึกล่อด้วยขวดเหล้า นี่
เฮ้ยใครทำแก้วแตก
ผมเองครับผมเองครับแต่คราวนี้ผมมีปืนนะครับ
โอ้นี่มันอะไร
โอ้ปืนตะปูใช่แล้วแกตาย
โอ้ไอแมวข่อยใจเย็นนะ
ไม่สนไว้นี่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 โอ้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 ยิงจุดสำคัญยิงจุดสำคัญโอ้โอ้โอ้นี่มันเป็นหมันแหละเรียบร้อย <laughs> ในที่สุดมันก็เสร็จผม ลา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 ที่ที่สุดอู่นี้ก็เป็นของผมผมคิดว่าตัวผมไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ขอให้อยู่คนเดียวไม่มีไอ้หมอนั่นโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นอ้า โอ้โหเวงมันจึงตื่นมาตีผมได้ฉันจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะมีไอ้หมอนั่นนะมองอยู่จะตัดฟืนก็ตัดไม่ได้ อ่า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 น่ะกูตัดนิดหน่อยก็ไม่ได้ปะโถแต่ภารกิจของเราคือการตัดฟืนให้ได้ถึงสี่อันที่แห่งซามูไร ว้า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  โอ้ยตะกี้เสียงใครตัดฟืนวะแกเหรอผมเปล่าครับพี่หมามันตัดครับหลังจากชีวิตอันแสนน่าเบื่อของฉันฉันขอวัดพลังหมัดก่อนละกัน ต่อยไม่โดน ย่า วู้ หมัดกูแรงขนาดนี้แล้วเหรอหลังจากที่ออกกำลังกายมาอย่างดูเดือดมาทั้งชีวิตว่าแต่ไอ้แมลงนี่มันน่ารำคาญว่ะมานี่ดิหญิงแม่งสักดอก เบี้ยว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 
โอ้ช่วยด้วยครับมันมีคนมันจะมาฆ่าผมด้วยปืนตะปูโอ้วิ่งเหนือตัวรอดวิ่งเหนือตัวรอด
นี่แน่ <laughs> มันเสร็จผมท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกแหละเราเราไปไล่ยิงทุกตัวดีกว่าไหมเราไปไล่ยิงเผ่าพันธุ์แมลงทุกตัวดีกว่าไหมนี่ให้มันสูญพันธุ์ไปเลยมันจะได้ไม่ต้องมาเดินตอมอะไรแบบนี้นี่นี่นี่
โอ้พวกเราหลบเร็วหลบเร็ว
มีคนจะทำลายพวกเราเออมึงต้องตายวันนี้แหละแมวข่อยจะทำให้พวกแกสูญพันธุ์เนื่องจากแมวข่อยหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้พวกแกก็ต้องตายเหมือนกันนี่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  นี่เนี่ย
เออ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 ดิจิตอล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 
นกพิราบมันยังติดอยู่นั่นอยู่เลยอะดูดิท่านผู้ชม
โอ้ช่วยด้วย
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แมลงนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เรามาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แมลง แตก แตก แตก
เฮ้ยแกทำอะไรของแกน่ะ
อ่าผมกำลังไล่ยิงแมลงทุกตัวไงแบบว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกมันเลย
ก็ดีเหมือนกันฉันไม่ชอบพวกแมลง
โอเคงั้น
แกจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวพี่ก็เป็นแมลงเหมือนกันไง ไปแหละเออท่านผู้ชมงั้นลองเอาไปยิงพวกนกทั้งหมดดูไหมจะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะขอโทษนะพวกเจ้านกนี่นี่พวกมันเป็นเหล็กไหลกันเลยไงวะเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่เจ็บเลย
อู้ทำอะไรอ่ะ
มันจะมีก้นที่เป็นก้นเหล็กไหลนะครับนะ
โอ้ผมมีก้นที่เป็นเหล็กครับผมผมคือนกพิราบที่ก้นแข็งแรงที่สุดครับยิงเข้ามาเลยครับไม่เป็นไรครับยิงเข้ามาเลยครับ
กูบั่นไส้ไอ้หมอนี่ว่ะงั้นยิงตามันเลยนี่ยิงตามันนี่
โอ้ไม่เป็นไรครับตัวผมเป็นเหล็กไหลตัวผมทำขึ้นด้วยไวเบเนียม
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นทุกตัวไหมเนี่ยนะครับนะนี่ มันเป็นทุกตัวเลยท่านผู้ชมดูดินี่ไอ้แมลงพวกนี้นะครับยิงยังตายนะท่านผู้ชมเนี่ยแต่ไอ้นกแบบดูดิ
โอ้ ไม่เป็นไรชิวมากชิวมากเลยครับไม่เป็นไร
โอเคกูไม่เล่นแม่งนะเออ ไร้สาระ หาทางออกดีกว่าอ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมานะครับนะมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองมากเลยนั่นก็คือ รวมแมลงทุกตัวในบ้านนะครับนะแล้วจากนั้นก็ เอาระเบิดไประเบิดมันเลยอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ระเบิดมาแล้วอ่าแล้วจากนั้นเราก็อ่ากองพวกมันไว้นะครับแล้วจากนั้นก็จุดระเบิดเข้าไปตรงกลางตรงนี้นะครับดูซิแม่งจะเป็นยังไงวะมันจะระเบิดแบบตุ้มหรือเปล่าขอโทษนะไอ้พวกแมลงหน้าโง่ฉันจะระเบิดแกเดี๋ยวนี้แหละเอาเลย ตุ้ม อ่ะ
โอ้พวกเราไม่เป็นไรพวกเรามีความต้านทานต่อ
อ่ะโอ๊ยไอพี่ชายกูกำลังพากอยู่โอ้โอเคแล้วต่อมาไอ้หมอนี่มันคืออะไร นี่อ๋อเราต่อยบุบได้เนื่องจากหมัดเราหนักแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่ <laughs> หนวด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 ให้พี่เขาโอเคว้าว นี่คืออะไร ยู เอส บี เหรอ เอาไปทำอะไร วับ ว้าวฉันจะได้เป็นอิสรภาพแล้วเหรอมีผีรออยู่ด้านล่างมาเลยว้าวโอเค เฮ้ยประตูอิสรภาพจะพาเราไปไหนวะน่ะพาเราไปนอกเมืองนี่มัน street นี่นาพาเราไปนอกถนนด้วยคีย์การ์ดอันนี้เหรอแต่เรายังไม่ได้ลาพี่ชายที่เราเกลียดเลย ขอไปลาพี่ชายก่อนนะแป๊บหนึ่งเผื่อจะไม่ได้กลับมาแล้วในที่สุดตัวฉันก็จะได้เป็นอิสรภาพไอ้ไอ้แมลงโง่ในที่สุดตัวฉันก็ได้ออกอิสรภาพแล้ว จะดีใจมากเลยโอ้โหแกเริ่มจับฉันได้แล้วไม่ พี่ชายวันนี้ผมจะมาลาพี่ชายนะพี่สวัสดีครับวัจักโอ้โห มันเป็นการ อำลาที่น่าเศร้ามากเพราะพี่เขาไม่เคยสนใจผมเลยพี่ช่วยคุยกับผมหน่อยได้ไหมผมจะไปแล้วช่วยบอกอะไรผมหน่อยก็ได้ก่อนที่จะไป
โอ้ย กินเหล้าก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้โหดูมันยังมีเวลามากินเหล้าดราม่าขนาดนี้เวลาเศร้าขนาดนี้เราจะอำลากันแล้วนะพี่
คุณยายสั่งให้ฉันดัดนิสัยแกนะเว้ยแกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกฉันไม่ให้ไป
แต่ผมไปได้แล้วกันเอาละนะครับนะถ้าผมออกไปแบบนั้นพี่ชายมันต้องจับตัวผมได้แน่ๆเลย โชคดีนะพี่ผมจะเห็นพี่เป็นครั้งสุดท้ายโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาเอาอีกแล้วไอ้แมวข่อยกูไปละโชคดีวันนี้เป็นวันอิสรภาพของบักแมวข่อย
แห่งเมืองอะไรไม่รู้ จะจบไปจากที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมไอ้นกพิราบว่ะผมอยากเอาไอ้นกพิราบเพื่อนรักของผมไปด้วยอ่ะไอ้บักนกพิราบ
โอ้ว่าจากไหน
เฮ้ยฉันรู้วิธีหนีออกจากที่นี่แล้วพวกที่นายบอกเป๊ะเลยมันจะมีช่องแอร์แล้วก็เสียบ ยู เอส บี อ่ะนายเป็นคนบอกฉันให้พาออกไปจากทางนี้ดิ
โอ้ใช่แล้วแล้วยังไง
แกจะต้องออกไปกับฉัน
ไม่กูไม่ออกครอบครัวฉันอยู่นี่นั่นน่ะแม่ฉันสวัสดีสิเขาชื่อมาม่า
อ่ะสวัสดีครับคุณมาม่าผมจะพาลูกของคุณไปผจญภัยด้วย
โอ้นั่นแหละนายพาฉันไปไม่ได้หรอกครอบครัวฉันอยู่นี่
แกจะต้องไปกับฉัน
ไม่ไม่ไปเว้ยไม่ไป
เรียบร้อยมันเสร็จกูแล้ว
โอ้ช่วยด้วยหัวฉันทิ่มช่วยด้วยใครก็ได้
โอเคมาช่วยแล้ว
โอ้ขอบใจนะเอาไม่ต้องไม่ใช่นี่ที่มาช่วยฉันสิ
โอเคเราจะไปด้วยกันนะไอ้นกพิราบเราจะเป็นคู่หู
โอ้ไม่ไม่ไม่ครอบครัวกูอยู่ที่มึงเอากูไปทำไม
โอเคไปพวกไปไปไปด้วยกันเราจะไปด้วยกันจะมีแค่นายกับฉันที่เป็นเพื่อนซีเอาล่ะฉันให้เกียรตินายเป็นคนหยิบบัตรเลยนะ
โอ้ใครเพื่อนซีมึงวะใครเพื่อนซีมึง
เออฉันให้เกียรตินายหยิบบัตรเลยนะอ่ะหยิบซะหน่อย
กูหยิบไม่เป็นกูไม่มีมือเว้ย
โอเคฉันหยิบก็ได้เอาล่ะนี่จะเป็นการประจนภัยของเราเราจะไปสู่ท้องโลกกว้างโอเคเอาล่ะวู้ประตูนั้นจะพาให้เราเห็นในโลกที่เราไม่เคยเห็นเจ้านกพิราบเอาล่ะฉันจะส่งนายไปก่อนนะพวก
โอ้ไม่กูไม่ไป
เอาล่ะ
กูบอกว่ากูไม่ไป ไม่
ไอ้ไอ้นกพิราบ
ไอ้คอยช่วยด้วย
โอเคแสดงว่ามันยังอยู่รอดโอเคท่านผู้ชมงั้นก็แปลว่า ผมจะไปจากที่นี่ว้าย